สวัสดีครับผมลอยชุนพงทองสองวันที่ผ่านมามีดราม่าในวงการศึกษาเกี่ยวกับข้อสอบทีเกตข้อสอบเข้ามหมาิทุารัยแม้แต่อาจารย์มหาวิทยาลัยเองยังตอบไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นมันสะท้อนถึงสติปัญญาของเด็กที่ตอบไม่ได้หรือสะท้อนถึงสติปัญญาของคนออกข้อสอบกันแน่ที่ถามคําถามแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์และเฉลยในแบบที่ผมเข้าใจข้อสอบข้อนั้นมีอยู่ว่าเมนูใดช่วยลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกและภาวะโลกร้อนได้มากที่สุดขอกอกไก่ข้าวลาดไก่กระเทียมพริกไทยขอไข,อข่ลาดหน้าหมูก็คงหมายถึงก้วยเตี๋ยวลาดหน้าหมูแล้วคอควายสเต็กปลาแซลมอนและสุดท้ายสุก,กี้ทะเลรวมมิตรก็คงหมายถึงหมึกหอยกุ้งและถ้าเกิดคุณสนใจคำออกเสียงในภา,าษาอังกฤษที่ง่ายต่อปากของคนไทยเนี่ยสำเนียงของคนไทย ออกเสียงอย่างไรให้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากที่สุดผมเขียนเอาไว้ในดิกชันนารีเหล่านี้เมื่อกว่า20ปีก่อนยังมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองจากมุมมองของการที่เป็นคนไทยและต้องใช้ภาษาอังกฤษปัจจุบันหนังสือเหล่านี้ไม่ได้พิมพ์แล้วเป็นหนังสือเก่าเก็บแต่ว่าคนยังนิยมเปิดจากหนังสือเพราะว่ามันได้รู้คำข้างเคียง คำที่เกี่ยวข้องกันถ้าคุณสนใจก็ติดเพิ่มไลน์ add l o y c h o i c e ตามสไลด์ที่เห็นไอที่มันยากที่สุดก็คือการเดาใจคนออกข้อสอบและในเมืองไทยเนี่ยคนออกข้อสอบกับคนเฉลยข้อสอบเป็นคนคนเดียวกันกระแทนที่จะแยกคนนึงออกข้อสอบแต่ไม่มีสิทธิเฉลยให้อีกคนนึงเป็นคนเฉลยมันจะเกิดความยุติธรรมแก่คนทําข้อสอบเพราะว่าจะมีใครไปเดาใจไอ้คนออกข้อสอบได้ทุกครั้งถูกไหมครับ ก็ต้องเอาคนกลางมาเป็นคนเดาใจขนาดคนกลางยังตอบไม่ถูกและเด็กจะตอบถูกได้ยังไงอันดับแรกภาวะโลกร้อนเนี่ยขอโทษทีมันเป็นคำโบราณโบราณผมนึกถึงสมัยที่ยังใช้แผ่นซีดีเล่น MP3 ในเครื่องที่คุณเห็นเนี่ยในยุคนั้นเลยอ่ะเขาเลิกใช้กันไปนานแล้ว global warming อะ่ะมันมีแต่ President Trump เท่านั้นนะที่มาพูด global warming ลูกชายผมเนี่ยเกิดปี2007ยังงงเลยว่าขนาดเป็น President ยังพูดว่า global warming มาจากยุคไหนเขาเปลี่ยนคำว่า global warming หรือภาวะโลกร้อนเนี่ยมา17ปีแล้วครับก็แสดงว่าคนออกข้อสอบเนี่ยเป็นคนยุคเก่าเป็นรุ่นผมเนี่ยแก่แล้วหรืออาจจะแก่กว่าผมก็ได้ก็คือ baby boomer เขาเปลี่ยนมาใช้คำว่า climate change 17ปีที่แล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนมาภาษาไทยก็คือภาวะสภาพอากาศรุนแรงเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่ความร้อนหมายถึงพายุที่รุนแรงขึ้นเวลาฝนตกเนี่ยมันตกหนักขึ้นและเวลาเกิดไทยแรงไม่มีฝนขึ้นมาเนี่ยมันแรงหนักขึ้นคำที่สองที่ต้องรู้ก็คือคำว่าก๊าซเรือนกระจก หรือ r e e n h o ล s e g แ a s รังสีความร้อนที่ส่งมาจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกมันต้องมีการสะท้อนกลับไปสู่อวกาศไม่งั้นโลกก็ร้อนแต่ว่าไอ้แกสเดือนกระจกที่มันห่อหุ้มอยู่เปรียบเสมือนกับผ้าหม่มป้องกันไม่ให้มันสะท้อนกลับเข้าไปในอวกาศมันทําให้โลกร้อนขึ้นโดยไม่จําเป็นและที่พูดถึงกันมากก็คือคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 แต่น้อยคนที่จะรู้ว่ามันมีก๊าซอยู่ชนิดหนึ่งที่ผมกลัวมากยิ่งกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ซก็คือเมทแ n นหรือมีเทน CH4 พูดถึงการใช้น้ำมันการใช้ก๊าซธรรมชาติเราก็มักจะพูดถึงคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหลักแม้แต่การเลี้ยงสัตว์หลายคนก็คิดว่ามันสร้างแต่คาร์บอนไดออกไซด์หารู้ไม่ว่าสัตว์หลายชนิดเวลามันตดเนี่ยโดยเฉพาะวัว มันสร้างเมเต้นมหาสารและเมเต้นอย่างที่ผมบอกความรุนแรงของมันมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง10เท่าแต่สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดไม่ใช่มาจากการเผาน้ำมันก๊าซธรรมชาติหรือการเลี้ยงสัตว์แต่เป็นเมเต้นที่อยู่ใต้ก้นทะเลมันมีมหาสารมันมีไม่รู้กี่พันเท่าของเมเต้นที่เราทำปศุสัตว์และไอความร้อนจากการที่น้ำทะเลมันร้อนเนี่ย มันช่วยเร่งให้เม็ดเต้นที่อยู่ใต้ก้นทะเลออกมามากขึ้นมันก็จะเป็นผ้าห่มปกคุมโลกอีกครั้งหนึ่งที่นี่มันก็จะเป็นทวีคูณเลยความร้อนเร่งให้มันมันก็เร่งให้ร้อนเหมือนกับเครื่องยนต์เทอร์โบสิ่งที่ผมเสียใจหลังจากเห็นข้อสอบข้อนี้ก็คือไอคนออกข้อสอบเนี่ยภาษาไทยมันห่วยหรือตักกะมันป่วยกันแน่มีหน้ามาถามว่าเมนูใดช่วยลดการปล่อยกา๊าซ คือไอตัวเมนูมันไม่ได้ปล่อยก๊าซอะไรหรอกถ้าเกิดคุณไม่ไปกินมันน่ยแต่การกินเมนูไหนมันส่งเสริมการปล่อยก๊าซคือคํำที่ต้องใช้ให้มันมีความถูกต้องทางภาษาที่สำคัญก็คือหมายความว่ายิ่งกินยิ่งลดการปล่อยก๊าซอย่างนั้นเหรอกินหลายๆมื้ออย่างนั้นเหรอมันจะได้ช่วยลดการปล่อยก๊าคือทุกเมนูเนี่ยมีแต่เพิ่มก๊าไม่ได้ช่วยลด ถ้าคุณต้องการหยุดก็คือคุณต้องกินน้อยมือ้อกินวันละหนึ่งหรือสองมือ้ออย่างที่ผมปฏิบัติบางวันผมก็ไม่กินเลยจนเขาเรียกผมว่าเจ้าลัทธิสุดโต่งเพราะผมสนับสนุนให้คนไทยกินน้อยมือ้อโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่โตเต็มวัยแล้วถ้าเป็นไปได้กินมื้อเดียวได้ยิ่งดีผมไม่สนับสนุนให้คนกินข้าวไม่ว่าข้าวขาวข้าวกล้องแป้งแปรรูปน้ำมันพืชในขวดใส พราะมันเป็นสาเหตุของ i n นเฟม m a t o ร y หรือการอักเสบในเซลล์ซึ่งเป็นต้นต่อของมะเร็งสรุปว่าคำถามควรจะแก้ให้ตักกะมันถูกควรจะเปลี่ยนเป็นเลือกกินเมนูใดเพิ่มการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุดไอเรื่องที่ยากที่สุดก็คือเรื่องเดาใจคนออกข้อสอบผมเชื่อว่าเขาคงจะไปอ่านบทความ การเลี้ยงสัตว์ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนอย่างไรที่อาจจะทำเอาไว้20ปีก่อนและมุ่งไปที่คาร์บอนฟุตพรินต์โดยเฉพาะทางด้านการผลิตไม่คำนึงถึงการขนส่งการตลาดการปรุงอาหารเพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดในข้อสอบข้อนี้ก็คือสัตว์ที่มีอยู่ในตัวเลือกทั้ง4ข้อข้อแรกก็คือไก่ ข้อที่2หมูขอควายแซลมอนและงองงูทะเลรวมมิตรซึ่งหมายถึงหมึกหอยกุ้งและนี่คือชากที่แสดงถึงว่าสัตว์ชนิดไหนมันมีต้นทุนของคาร์บอนฟุตพรินท์มากน้อยกว่ากันเพื่อให้ง่ายผมเอาไดอะแกรมนี้มาให้ดูไอ้ที่มากที่สุดก็คือแกะแต่ว่ากินกันน้อยเนื้อวัวเนี่ยกินกันเยอะมันสูงกว่าหมูสเท่าขณะที่หมูกับฟาร์มแซลมอนก็คือ แซลมอนปัจจุบันก็คือแซลมอนปัจจุบันที่เรากินกันอยู่เยอะๆโดยเฉพาะในเมืองไทยมาจากการเลีย้ยงไม่ได้มาจากแซลมอนที่อยู่ในทะเลหมูกับแซลมอนนั้นพอๆกันมีมากกว่าไก่เพราะฉะนั้น choice หรือตัวเลือกที่คุณตัดทิ้งไปได้ก็คือหมูกับแซลมอนมันมากกว่าไก่นแน่แต่ว่าไก่กับหมึกกุ้งหอยอย่างไหนมันมากกว่ากันล่ะกราฟนี้ก็ยังตอบไม่ได้ ผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าคอมเมนต์เยอะเหลือเกินคอมเมนต์ comment ที่จะโพ่ไม่ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิกที่มีสัญ,ญลักษณ์เหล่านี้อยู่หลังชื่อเขาเวลาที่เขาคอมเมนต์แล้วคุณสามารถเป็นสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอยเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้เหลือ2อช้อยเลือกคือคุณจะเอาไกา่หรือเอาหมึกในเว็บไซต์ของ ocean. org ซึ่งอ้างอิงการศึกษาของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริการะบุว่า w i ยฟ f i s h อ r i e s หรืออาหารที่ได้จากการทำประมงทะเลสร้างคาร์บอนฟุตพรินต์ต่ำกว่าการทำฟาร์มไก่เมื่อเทียบปอนต่อปอนนอกจากนี้ยังไม่ต้องใช้ที่ดินเหมือนฟาร์มไก่ฟาร์มหมูแล้วก็ฟาร์มวัวและที่สำคัญก็คือเขาเปรียบเทียบให้เห็นว่าไม่ต้องใช้น้ำจืดเลย พูดง่ายๆการทำประมงทะเลนั้นลบกวนสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดสิ่งที่ผมคาดเดาจากคนออกข้อสอบก็คือความมุ่งหมายข้อที่เขาอยากจะให้เป็นข้อที่ถูกต้องก็คืององงูสุกี้ทะเลรวมมิตรหมึกหอยกุ้งสร้างคาร์บอนฟุตพิ้นน้อยที่สุดแต่นี่ก็คือความเห็นของผมเอาเขาจริงๆ เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าคนออกข้อสอบเขาคิดยังไงเขาอาจจะคิดลึกซึ้งกว่าผมก็ได้หรืออาจจะตื้นเขินแบบคำถามของเขาก็ได้เราก็ไม่รู้ถูกไหมครับขอขอบพระคุณที่ติดตามและถามคำถามดีๆมาสวัสดีครับเหมือนในคลิปเลยใช่ <laughs> ครับผมแต่เอาจริงๆคือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์อาหารที่ต้านอนุมูลอิสระและคุณควรจะกินทุกวัน ผมก็ให้สูตรไว้แล้วและสอนวิธีทำให้ด้วยแต่ถ้าขี้เกียจคุณก็ซื้อตามเบอร์โทรศัพท์ไลน์ที่แนบถ้าคุณต้องการสนับสนุนช่องลอยอคาเดมี่ก็สั่งซื้อเสื้อโปโลที่ใส่แล้วดูไฝ่รู้เนื้อผ้าดีมากข้างนอกเป็นลายฉลุข้างในนิ่มเหมือนผ้าฝ้ายใส่สบายสกรีนเป็นแบบสมัยใหม่ไม่หลุดลอกง่ายมีทั้งแบบยูนิเซ็กและแบบผู้หญิงโดยเฉพาะมีสีขาวและสีเทาอ่อนให้เลือกแล้วก็ซื้อยืดคอกลม มีสีฟ้าสีเดียวสกรีนเป็นสีขาวทั้งหน้าและหลังคือปกติถ้าเกิดว่าเป็นลายฉลุแล้วมันสองฝั่งเนี่ยบางทีใส่ด้านในมันไม่สบายใช่ไหมแต่ว่าถ้าด้านในเป็นผ้าฝ้ายเฮ้ยน่าสนใจแล้วพอไาเห็นของเอ้าหโหจับแล้วฮะเออมันเราได้จับแล้วฮะที่บอกว่าใส่สบายอ่ะก็เพราะก็เพราะอย่างนี้นี่เองเราเข้าใจถึงเหตุและผลเลยทีเดียว